ท่านอาวุโส เห็นกระจกที่อยู่ด้านหน้าเราไหม
เห็นครับท่านพันเต
มนุษย์โลกเหมือนถูกห่อหุ้มไว้ด้วยกระจกอวิชชาบานนี้ ต่างคนต่างทนุถนอม เช็ดถูปัดกวาดมิให้ฝุ่นจับกระจกของตน วันแล้ววันเล่า ชาติแล้วชาติเล่า เป็นเช่นนี้ไม่รู้กี่กับกี่กัน
ท่านเว่ยหลางสอนให้ทุบกระจกเสีย จะได้หมดภาระปัดกวาดเช็ดถู เหตุใดมนุษย์ถึงไม่ทำกันหนอ
ท่านอาวุโส จงมองดูนิ้วของเรา ย่อมมียาวมีสั้น ปุถุชนก็เช่นกัน มีหลักแหลม มีไม่หลักแหลม บางคนจึงทำได้ บางคนจึงทำไม่ได้
สาธุ ท่านพันเตกล่าวถูกต้องแล้ว แล้วอะไรครับ คือเครื่องมือสำคัญสำหรับใช้ทุบกระจกอวิชชาบานใหญ่บานนี้ให้แตกละเอียดจนไม่มีกระจก
ต้องใช้สติสัมโพชฌงค์เป็นค้อน ใช้อุบายแยบคาย เป็นเหล็กสกัดที่แหลมคม เกิดความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูขึ้นเมื่อใด จงรีบใช้ค้อนคือสติทุบความรู้สึกแบบนั้นทันที แต่ต้องทุบด้วยวิธี ระลึกอุบายแยบคาย คือทำไว้ในใจว่า ทุกสรรพสิ่งรอบกายแท้จริงแล้ว มันว่างเปล่าดุจรอยเท้ากาในอากาศ เมื่อใดความวุ่นมาแทนความว่างจงทุบความวุ่น ด้วยสติสัมโพชฌงค์กับอุบายแยบคาย ที่เอามาจากธรรมวิจยสัมโพชฌงค์ทันที วุ่นเมื่อใดทุบให้ว่างเมื่อนั้น ทำเช่นนี้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ฝุ่นเกาะรอยเท้ากาในอากาศไม่ได้ชั้นใด กิเลสก็เกาะ ท่านอาวุโส ไม่ได้ชั้นนั้น เจริญธรรม